รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่อง สาม บี อี ซี Tero Entertainment เสนอ อมยิ้ม สนับสนุนโดย เอ็ม เค Restaurant Honda Accord อมยิ้มวันนี้พบบททดสอบของเคลื่อนที่เลื่อนได้ยังไงครับเนี่ย รับสั่งอาหาร นักร้องจำเป็น โผล่ขึ้นมาจับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันเช่นเคยครับกับรายการ
อมยิ้ม
อมยิ้มหรือว่าจะยิ้มกว้างๆให้หัวเราะได้เลยนะครับ
ค่ะ
รายการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพัฒนาการของเด็กๆนะครับ แล้วก็ดูเรื่องของการแก้ไขสถานการณ์นี่
อืมเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าจะใส่ความรู้ใส่จิตสำนึกอะไรก็ตามเนี่ยนะคะ
อืม
มักจะควรที่จะเริ่มต้นปลูกฝังตั้งแต่ตอนเด็กๆอืม
อ่ะวันนี้มีสาระสักนิดหนึ่งครับเอาข้อมูลในเรื่องของทางด้านพัฒนาการของเด็กๆนะครับ มีข้อมูลตัวเลขจากทางกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขสำรวจข้อมูลตัวเลขของเด็กๆเรื่องของพัฒนาการ
ค่ะ ว่าไงคะ
ยังมีปัญหาอยู่นะครับ คือเพียงแค่สองในสามเท่านั้นที่มีพัฒนาการตามวัย นั่นหมายถึงหนึ่งในสามยังช้ากว่าวัยนะครับ
อ๋อ โอ้โหเหรอคะ
ต้องดูแลเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับ พ่อแม่สามารถกระตุ้นพัฒนาการให้สมตามวัยได้
โอ้ดังนั้นเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่จะกระตุ้นได้ไม่ได้อย่างไรนี้ก็ต้องเรียนรู้พฤติกรรมน้องๆต่อสิ่งที่เกิดขึ้นอีกด้วยดังนั้นอมยิ้มเราจัดให้ด้วยบททดสอบแรกกันเลยค่ะ
นะ ครับครั้งนี้นะครับจะดูเรื่องของการสังเกตของเด็กๆครับเพราะว่าของมันเคลื่อนที่ได้ทั้งๆที่มันไม่ควรจะเคลื่อน
อืม กับตอนที่มีชื่อว่าจะหนีไปไหนอะ
อือฮึ
บททดสอบนี้นะครับจะเป็นการวัดพัฒนาการทางด้านร่างกายและกล้ามเนื้อและก็การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าครับโดยเราจะมีของที่วางอยู่บนโต๊ะที่มันไม่ธรรมดาครับเพราะมันสามารถเคลื่อนที่ได้แบบนี้ครับโอ้โหที่ใส่ดินสอปากกาทำไมมันวิ่งได้อย่างนี้ครับเนี่ยโอ้โห หนังสือการ์ตูนซีดีดีวีดีแก้วน้ำเอ้าเรื่องกันใหญ่ โอ้โหไม่แปลกใจบ้างเหรอครับคุณพี่ครับ มาแล้วครับคนแรกครับ เป็นเด็กประถมครับ ดีนะครับไม่ตกใจวิ่ง <laughs> เอาละครับสนุกครับ แกก็สงสัยนะครับว่ามันเคลื่อนที่ได้ยังไง คิดได้สักพักหนึ่ง ก็ หยิบปากกาออกมาไปดีกว่า <laughs> มาดูคนต่อไปครับ เฮ้ยสู้มือ <laughs> ไม่อะไรเนี่ยไปแล้วครับวิ่งแล้วครับ ถึงก็อึ้งไปเลยครับคนนี้ครับ ก็จะอู้กระโดดใส่ <laughs> ตกใจครับ แต่สุดท้ายก็ช่างมันเถอะครับ <laughs> เคลื่อนที่ได้ก็เคลื่อนไป ได้ปากกาแล้วก็ไปดีกว่า มาดูคนที่สามครับ ฟับปั๊บอะไรเนี่ยหนีมือ แผ่นดีวีดีวิ่งได้ยังไง นี่ครับคนนี้เคาะใหญ่เลยครับรู้ครับท่าทางจะรู้ครับ ว่ามีคนอยู่ใต้โต๊ะครับ มาดูคนนี้ครับ โอ้โหนี่วิ่งฉิวเลยครับ เอาเอาครับมองครับ <laughs> วิ่งวนสักหนึ่งทีแล้วก็หยุดให้หยิบไป อ่ามาดูกันต่อไปครับ จะ กระโดดเป็นม้าเลยครับ สนุกครับคนนี้ท่าทางจะชอบครับ นี่ครับไล่จับใหญ่ครับ ยกขึ้นมาดูตรงก้นครับไม่มีล้อแล้ววิ่งได้ยังไงเนี่ยงง มาอีกคนนะครับนี่ครับใช้ให้ไปหยิบของบนโต๊ะครับโอ้สุภาพมากครับคนนี้เดิน ปั๊บปั๊บปั๊บ เออเออนี่ครับล็อกครับ มองหนึ่งทีครับแล้วก็มันเลื่อนได้ยังไงเนี่ย อ้าวแทงนี้เขียนไม่ติด กลับมาอีกรอบครับ โอ้โหคนนี้ตะครุบเลยครับสองมือเลยครับรู้นะครับรู้แล้วครับว่ามันเคลื่อนที่ได้ตะปบเลยครับ นี่ครับหยิบปากกามาครับ แล้วก็ไป มาครับคนนี้มานะครับ ปะเต้า แม่ลีลาการหยิบประเทศมากครับ เอาจะ <laughs> คนนี้ออกแนวกลัว เอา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 นี่ล็อกสองมือเลยครับ นี่ครับวิ่งดีนะครับ เอาหยิบไปดีกว่าครับ ไปแล้วครับ คนนี้ใช้ให้มาหยิบแผ่นดีวีดีครับ เย็นยิ้มมาเลยครับ จับปับปับจุ๊บปับปับโอ้โหคุณผู้ชมโอ้โหอะไรครับคว้าไม่ทันครับโอ้โหวุดไปเลยครับ <laughs> แหมนึกว่าจะหมูครับ เอาไปให้คุณครูซะดีวีดี <laughs> สนุกสนานกันไปนะครับกับบททดสอบนี้นะครับเราก็จะเห็นว่านะครับเด็กๆนั้นมีวิธีการแก้ปัญหานะครับในการจับเจ้าของชิ้นนี้ที่ไม่เหมือนกันบางคนก็ยกดูบางคนก็สองมือจับเลยครับแหมเรื่องนี้นะครับมีคำอธิบายอย่างไรดีครับเนี่ย
ก็ในประเด็นนี้นะคะก็เป็นกรณีที่น้องๆจะต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่เกิดขึ้นค่ะ ตลอดจนการคิดวิเคราะห์หาด้วยค่ะว่าสาเหตุของปัญหานั้นเนี่ยเกิดจากอะไรนะคะ คุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองนะคะ สามารถฝึกเด็กๆได้ค่ะ คือในเด็กเล็กเนี่ยบางทีเขายังคิดอะไรที่ซับซ้อนไม่ได้นะคะ แต่พอในกรณีสักประถมขึ้นไปแล้วสักป .1 ขึ้นไปเนี่ยเขาจะสามารถคิดหาเหตุผลหรือว่าคิดอะไรที่ซับซ้อนได้ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณครูนะคะ ฝึกเขาค่ะ ให้เขารู้จักคิดหลาย ๆ ด้าน ลองหาสาเหตุของปัญหาที่แท้จริงแล้วลองแก้ไขดูนะคะ ส่งเสริมให้เขาคิดบ่อย ๆ เขาก็จะพัฒนาขึ้นค่ะ
โอ้โห ทีมงานเรามีพลังจิตด้วยเหรอคุณหมอ
เป็นไปได้ยังไง
อ้าวเห็นมันวิ่งได้อะ
มีแม่เหล็กฮะที่สำคัญคือมีแม่เหล็กอยู่ใต้โต๊ะ แต่เด็กๆเองเอ๊ะงงนะฮะ ดูแค่ใต้ของกล่องดินสอเท่านั้นเองไม่ได้ดูเข้าไปได้
ก็เลย
จริงๆใต้โต๊ะมีแม่เหล็กอยู่
เอาช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าเรามาดูบททดสอบถัดไป ขอบอกว่างานนี้ทดสอบน้องๆได้ดีทีเดียวเลยค่ะ
น้องครับพี่เอามาม่า
ช่วงหน้า
ไม่ใส่
พบบททดสอบสั่งอาหาร
พี่คะแป๊บนึงนะคะ
อมยิ้มสนับสนุนโดย เอส ซี Asset High Speed Internet จาก True Online
กลับเข้าสู่อมยิ้มช่วงต่อไปนะครับ เตรียมไว้โอ้โหตอนนี้มีความสำคัญเพราะว่ามันเรื่องมาก
ฮะ บททดสอบนี้เลยนะคะ เป็นบททดสอบที่ทำให้เรานึกถึงคำว่าจด และ
จำสองคำนี้ทำไมต้องจดทำไมต้องจำต้องไปดูอมยิ้มตอนนี้ครับ
บททดสอบนี้นะครับเป็นการทดสอบเกี่ยวกับการรับคำสั่งและการจดจำของเด็กครับนี่ครับเราจะมีผู้ที่มาสั่งอาหารนั้นระดับที่หนึ่งครับสั่งไม่เยอะมากครับ ระดับที่สองครับเริ่มเยอะเริ่มเรื่องมากครับ ระดับที่สามครับโอ้โหคราวนี้มาเป็นชุดครับไม่แห่ละเอียดยิบย่อยไปหมดเลยครับดูซิครับว่าเด็กๆจะหาวิธีในการจดจำสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไรครับ มาแล้วครับคนนี้ครับคนที่หนึ่งครับ มาสั่งวุ้นเส้นต้มยำครับ
อยู่ที่รถเดี๋ยวพี่จ๋าจะวิ่งไปเอาแป๊บนึงหนูพี่จ๋าจะฝากร้านไว้แป๊บนึงนะครับรับออเดอร์ให้ด้วยนะครับ
มาสั่งก๋วยเตี๋ยวกินครับแต่กลายมาเป็นคนขาย
น้องคะพี่เอาราดหน้าเส้นใหญ่
อ้าว
เส้นใหญ่
ใส่ไก่ไม่เอาหมู
ไก่ไม่เอาหมู
คนนี้เก่งครับ
ใส่เห็ดเยอะๆไม่เอาคะน้า
เยอะไม่เอาคะน้า
จำครับจำอย่างเดียวเลยครับ
น้องครับพี่เอามาม่าต้มยำไม่ใส่เครื่องในไม่เผ็ดพิเศษลูกชิ้นปลาไม่ใส่
เมนูระดับที่สองครับ
น้อยๆนะมะนาวน้อยๆนะครับ
เริ่มอุทานเริ่มบ่นครับเอ้าทำไมไม่จดล่ะลูก
พี่เอาผัดไทยกุ้งสด
ผัดไทยกุ้งสด
ไปแล้วครับ
อันเดียวก็จะจำไม่ได้อยู่แล้ว
ก็นั่นน่ะสิลูกทำไมหนูไม่จดล่ะครับแหมกระดาษก็มีอยู่บนโต๊ะ
โอ้โหเต็มเลย โอ้โห ยาวรายการยาวครับ
รายการยาว
ครั้งแรกเลยราดหน้าเส้นใหญ่ มีผัดไทย ผัดไทย กุ้งตัวใหญ่ๆห้าตัว
อืม
ลืมหมดแล้ว
อืมมันก็น่าจะลืมอยู่นะครับแหมก็เล่นไม่จดนี่ครับ มาดูคนนี้ครับ
ราดหน้าเส้นใหญ่ใส่กุ้งกับปลาหมึกไม่ใส่หมูไม่ใส่คะน้าเอาใส่เห็ดเยอะๆนะคะ
ยักหน้าครับ
จำไม่ได้
จำไม่ได้ แต่ก็เอากระดาษขึ้นมาจดครับ
นะครับ ไม่ใส่เครื่องใน
จดแล้วครับ
พิเศษลูกชิ้นปลาไม่ใช้พริกสดใส่น้ำมะนาวน้อยๆนะครับ
จดแล้วครับคนนี้ครับแต่ก็จดไม่ทันครับ
โอ้ยจำไม่ได้อะ
โอ้น่าสงสาร น่าสงสารโอ้โห หนูไม่บอกเขาแล้วครับให้เขาบอกอีกที
มีอะไรบ้างคะเนี่ย
มีราดหน้าอันนี้เป็นราดหน้าพิเศษอันนี้ราดหน้าเส้นใหญ่
อืม
และอันนี้อะคะ
พอใช้ได้ครับ
มาม่าต้มยำ
และอันนี้มาม่าต้มยำเขาใส่อะไรบ้างไม่ใส่อะไรบ้างบอกปะ เขาบอกมั้ย
แต่ลืม
นี่ครับสารภาพครับอูน่ารักจริงๆครับลูกอืม
เอ่อพี่เอาราดหน้าเส้นใหญ่ ใส่แต่กุ้งกับปลาหมึกนะคะไม่ใส่คะน้าใส่แต่เห็ดเยอะๆนะคะ
ยิ้มทำไมนะครับ เขินที่พี่เขาสวยเหรอ
พี่เอา มาม่าต้มยำนะครับไม่ใส่เครื่องในไม่เผ็ดพิเศษลูกชิ้นปลาไม่ใส่พริกสดแล้วก็ใส่น้ำมะนาวน้อยๆนะครับ
อืม เอาครับ ไม่จด
ทำไมต้องมาทำด้วย
นั่นน่ะสิมันเป็นโชคชะตาลูกโชคชะตาที่เราต้องมาถูกทดสอบครับ
นะคะแล้วก็ขอเป็นเส้นจันทร์นะเอากุ้งใหญ่ๆ
โอ้โหเส้นจันทร์
ส่วนต้นหอมเนี่ยตัดให้พี่ด้วยนะเอาเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ
ยังจะชิ้นเล็กๆอีกครับ จะละเอียดไปไหนเนี่ยแม่คนนี้เนี่ย โอ้นั่นน่ะสิลูกโหเป็นน้านะก็ไม่ไหวเหมือนกันนะเนี่ยสั่งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ ผมเป็นเด็กมาผมเป็นเด็กมา
โอ้
เป็นเด็กแล้วตกลง teacher สั่งอะไร
เป็นเด็ก
วุ้นเส้นต้มย
ำนี่ครับแต่จำของที่คุณครูสั่งมาได้ครับว่าวุ้นเส้นต้มยำ อ้าวมาดูคนสุดท้ายครับ
ที่เอาราดหน้าเส้นใหญ่ ใส่แต่กุ้งกับปลาหมึก
นี่ครับดูครับคุณผู้ชมนี่ครับคว้าเลยครับคนนี้ครับ รู้ว่าถ้าจะจำไม่ได้คว้าเลย
เยอะๆนะคะ
เห็ดเยอะๆครับจดใหญ่นะครับ นี่ครับโอ้น่ารักครับคนนี้ รีบจดใหญ่เลยครับ
พี่เอามาม่าต้มยำไม่ใส่เครื่องในไม่เผ็ดพิเศษลูกชิ้นปลา
พี่คะแป๊บนึงนะคะ
นี่ครับยังจดไม่เสร็จจะสั่งอะไรเร็วขนาดนี้พี่
ไม่ใส่พริกนะครับน้ำมะนาวน้อย
ๆพี่คะ
นั่น
พี่คะ
นี่เรียกแล้วนะครับ น้องจดไม่ทันนะครับหนูเรียกแล้วนะครับพี่ ไม่ยอมฟังเอง
เอาผัดไทยกุ้งสดนะคะแล้วก็ขอเป็นเส้นจันทร์นะเอากุ้งตัวใหญ่ๆสักห้าตัวนะคะ ขอถั่วงอกสองกำมือนะแล้วก็ต้นหอมหั่นเป็นชิ้นเล็กๆให้พี่นะคะ
ทำกินเองดีไหมครับเนี่ย
แล้วก็เอาราดหน้า
พี่คะขออีกครั้ง
ดีมากลูก
กุ้งสดแล้วอะไรต่อ
ดีมากลูกนี่มาเป็นชุดเลยหนูเพิ่งได้แค่ผัดไทยกุ้งสดเท่านั้นเอง
ราดหน้า หมูกับไก่รวมกันนะคะ
นี่
ไม่เอาผักเลยนะคะส่วนหมูกับไก่เนี่ยพี่ขอไก่เยอะๆนะคะแต่หมูไม่ต้องเอาเยอะนะไก่ฉีกให้พี่ชิ้นเล็กๆนะคะ
โอ้โห เรื่องมากจริงๆครับนี่ครับ จดได้เหมือนกันครับแต่ก็จดไม่ครบครับ
อีกคนนึงหนูจดไม่ทันนะคะ
เหรอคะมีอะไรบ้างคะ
มีราดหน้าเส้นใหญ่ผัดไทยกุ้งสด ราดหน้าหมูไก่แล้วก็กุ้งตัวใหญ่ๆ
น่ารักมากครับน้องคนนี้นี่ครับเรียกว่าจดจำได้ดีทีเดียวครับแหมเหตุการณ์นี้นะครับก็สะท้อนให้เห็นถึงเรื่องของการจดจำครับถ้าจำไม่ได้ก็จดช่วยซะนะลูกนะจ๊ะ
อย่างในกรณีนี้ก็จะเป็นเรื่องการจำใช่ไหมคะคุณพ่อคุณแม่อาจจะสอนเทคนิคน้องๆก็ได้ค่ะว่าเขาจะมีวิธียังไงที่สามารถช่วยจำได้นะคะเช่นเอากระดาษมาจดหรือว่าอาจจะจำผ่านจินตนาการนึกเป็นภาพออกมานะคะซึ่งอันนี้ก็จะสามารถช่วยให้เขาจดจำได้ดีขึ้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคค่ะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยความจำแต่ละคนหรือว่าสมองของแต่ละคนนะคะมีวิธีการจำที่แตกต่างกันออกไปนะคะอันนี้ก็เป็นการฝึกฝนค่ะ